ครับ นี่ช่องออยชลบุรีครับ เออสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับเออผมเจ๊กนะครับวงซันแจ็คนะครับ
ชื่ออะไร
เออมาแจกขนมให้พวกคนที่อยู่ในบ้านพี่หมอปลานะครับ <chuckles> อืม
อ่า เชิญครับ
พี่ครับขนมครับอืมขนมครับ
ครับ นี่ นี่มีวงซันแจ็คของเรา พี่เจ๊ครับ
อืมขนมครับ
ครับ นี่
คนอ๋อคนละชิ้นสองชิ้นอ๋อมีแล้วเหรอครับครับผม
อ่าไม่เป็นไรครับ
อ่าคนละชิ้นสองชิ้นก็ได้ครับสองสองสองชิ้นสองชิ้นนี่ครับขนม
มีอะไรเหรอคะเหมือนกันไหมอ๋อ
เออ <chuckles>
ไม่เหมือนกันครับ
อย่างละแบบพี่อย่างละแบบนะ
เป็น เขาเรียกอะไร
คนหล่อเขาอุตส่าห์มาให้ครับพี่ต้องเอาหน่อยนะครับ
ไส้แยมสับปะรด <chuckles>
อา
หวานหวาน
ใจดีจังเลยค่ะ
อันนี้ผมขอแนะนำอันนี้อยู่ในวงซันแจ็คนะครับ
โอ
อา
้
<chuckles>
ผมขอบอกเลย
พี่ครับขนมครับ
นะเป็นตากล้องเหรอ
อะไรคะเอามาเลย
อา
ขนมครับ <chuckles> ของหวาน
มาอีกอะ
ทุกวันก็ดีเนาะ
อา
<chuckles> ขนมหวาน
เดี๋ยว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 
มาทุกวันก็ดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพระอบพระอบอบ
ส สวัสดีครับ ผมขอแนะนำอันนี้คือพี่เจกอยู่ในวงซันแจ็คนะครับ
เลยคะ
อ
<chuckles>
อ่
า
ชื่อชื่อวงชื่อวงยังไม่ยังไม่ได้เป็นทางการ
า เอาเลย
อ
นะ
คะเลยคะเลยคะ
า
<laughs>
อา
อ่าแล้วอะไรอีกคะ
ผมขอผมขอโพรโมตเขาหน่อยนะครับ
ขนม
โอ้ได้เลยค่ะ
อา อา
อื
อาสวัสดีครับ
ม
แม่
อืม
มีบริษัทเป็นส่วนตัว
อืม
เขามีบุญนะพี่พี่น่ะ
พี่ซันพี่ซันก็ตกลงแล้วใช่ไหมว่าเอาชื่อนี้
อ่าวันจิ๋วเอาเว้ย
<chuckles>
วันจิ๋วกระดาษ
ป้าครับป้าครับ
รับแล้วรับแล้ว
อ๋อ
อา เดินต่อไป
ป้าจ๋า
เหรอ
ป้าขนมจ้ะป้า
เหรอ
ขนมมันหวานของหวาน
เขาไม่เอาครับ
<chuckles>
อา เดิน เดินต่อไปครับ
แสดงอย่าผ่าน
<chuckles>
อ๋อให้แล้วครับให้แล้วอันนั้นผ่านตรงนั้นขนมจ้าอืมพี่ครับพี่ครับขนมครับอ่ะปั๊บ
ขนมหน่อยครับ
ขนมจ้าของหวานจ้า
เปิดไฟได้ไหมยัง
โอ้
หวานครับ แม่ ครับ
ขนมหวานจ้าอ่าไส้แยมสับปะรดจ้าของหวาน <chuckles> หยิบเลยจ้าหยิบได้เลยจ้าหยิบได้เลยอืมจ้า
อา
ครับ
อา วันนี้ครับนี่ครับ
ใจดีเลยนะ
ผมขอบอกเลยครับ นี่พี่เจ๊กเอาให้คนสวยของเขาอะครับ นี่
<laughs>
นี่คนสวยของเขา
คนสวยต้องหมด หมดกล่องหมดปิ๊บเลยค่ะ
แล้วคนสวย แล้วแล้ว แล้วคนสวยจะบอก พี่เขาว่าไงดีครับ?
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้ขนมกิน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อา แต่ครั้งนี้ครับ
พี่ครับขนมครับ
นี่อันนี้ก็คนสวยอีกคนหนึ่งครับ
<chuckles>
อา
อืม
ช่วยบอกชื่อหน่อยได้ไหมครับว่าชื่ออะไรครับ?
เอาละอ่ะขอบคุณค่ะ
มา ถามจริงครับเอาขนมหรือว่าหาหวยครับ
เอาขนม
อ่า
นะครับขนมครับ
หนูขนมลูก
ขนมครับ
เอาสิลูกเขามาพี่เขามาให้
ขนมหวานครับ
เอามาให้นะครับอ่าขนมหน่อยนะครับ
อ่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อืม
วิดีโอ ถ่ายคลิปวิดีโอซื่อๆนึง
ขนมหวานครับ อืม อืม
อ่านะครับ
อืมขนมหวานครับ
นี่นี่นี่คนสคนสวย
ขอบคุณนะ
คนสวยของ
ครับ
ของอีกคนนึงครับ อืม อ่านี่
หมดแล้ว
อะไรคะ
ขนมหวาน
นี่ครับ
เอาหน่อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ จากไหนคะเนี่ยขนม
อ่า
ผู้บริจาค
อ่านี่ครับ
อ่า
ช่วยโปรโมทเขาหน่อยนะครับเขาอยู่ในวงซันแจ็คนะครับอ่า
ใคร ใครเอ่ยพี่อะไร
พี่พี่เจ๊ครับเขาอยู่ในวงซันแจ็คนะครับ
แจ็ค
ซันแจ็ค
แจ็คยังไง
ถ้าเกิดคุณอยากรู้คุณไปดูในช่องออยชลบุรีได้เลย
ช่องออย เอ๊
อ่ะอ่ะพี่แก้วพี่แก้ว
พี่ครับขนมครับ
อ่าขนมนะครับ
คนละชิ้นสองชิ้นครับ
ขนมอร่อยอร่อยครับ
อืม
เขาให้อาหารขนมนะครับเขาไม่ได้ให้ให้จับเลขนะ
ขนมให้เด็กหน่อยสองสามอัน
จ้า
อืมครับ
เอาเด็กเด็กได้แล้วจ้าเด็กได้แล้ว
เด็กนู่นเด็กนู่น
อ๋อ อ๋ออ๋อครับครับ
เตียง
อืม
หยิบมาสองอันนะงวดนี้สองหนึ่ง
ล้วงไปล้วงมาเจอตังเจอทองขึ้นมาทำไงดีครับ
ได้ครับ ครับ
แหม
อืม
ขึ้นข้างบนไหมครับ
จะหมดแล้วจะได้ขึ้นข้างบนนะ
อ่า ไม่รู้
ครับขอบคุณพี่ครับขนมครับ ขนมหวานครับพี่
ขนมหวาน
ไส้แยมไส้แยมสับปะรด
ขนมหวานๆนะครับแหม
ช่อง
ช่องออยชลบุรี
อยากอาย
กำลังเพิ่งเพิ่งเริ่มทำดูลองดู
พี่ครับพี่พิชาครับขนมอ่ะ
อันนี้ครับ นี่ครับนี่ผมขอบอกเลยครับนี่แม่แม่พี่ก้องนะครับนี่สวยที่สุดในบ้านหมอปลานะครับนี
ขนมหวานครับ นี่ อืม่ คนคนดูแลความสะอาดอ่าข้างบนครับ
นั่นน่ะตัวเล็กๆเขายังรู้เลยเอ๊ะเขาอ่ะ
เออ
ช่วยทำงานความสะอาดข้างบนครับอืม
ขอบคุณครับ
เอา
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ไอ้ชิ้นนี้อีกชิ้นนึง ไอ้ชิ้นนึงอีกหนึ่งชิ้น ให้หนึ่งชิ้น เปรี้ยวเปรี้ยวให้หนึ่งชิ้น
<laughs> ว่าชิ้นเดียวอยู่ครับชิ้นเดียวอยู่ครับ
อีกชิ้นอีกชิ้นเออ เออ
อ่าครับ
อืม
เอาไปงานมีฝนไหมเนี่ย
มีครับ ขนม
คนนี้เขาล้วงหาขนมครับแต่เขาไม่ได้ล้วงหาเงินหาทองครับ
ป้าคุณลุงครับขนมไหมครับ ขนมหวานครับ
เขาหลับแล้วครับเขาหลับแล้วครับมา
หมดแล้วไม่ถึงข้างบนแล้วล่ะ พอแล้วเองได้ได้แล้ว
อืม อ้าวนี่ลุงครับมา
ขนมหวานครับ
หยิบได้เลยครับลุงครับหยิบได้เลย
ขนมหวาน ไส้แยมสับปะรด
อืมครับอ่า
ขนมหวานจ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ
หวานหวานเหมือนคนให้หรือเปล่าครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs>
โอเคขอบคุณมาก
เออหวานเหมือนคนให้หรือเปล่าผมไม่รู้
พี่ พี่ตุ๊กติ๊กหมดแล้วอ่ะพี่ตุ๊กติ๊ก
ไหนขอดูหน่อยนะครับอ่าหมดแล้วครับมา
หมดแล้ว ข้างบนไม่พอ ไม่พอข้างบน
ขนมหมดแล้วครับ
อืม
ผมขอฝากช่องหน่อยนะครับ
ครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ามาให้จ้ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปลงแล้วก็เหลือแค่สองจ้ะ
ยังมีเหลือไหมครับพี่
มันไม่พออ่ะ เหลืออีกเนี่ย
งั้นก็เอาแค่ข้างล่างก็พอก็ได้พี่ครับ
โอเค
โอ้ยเป็นเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ถ่ายพี่เจ๊กเขาหน่อย
ผมขอชิ้นนะครับ
นี่ครับนี่กินแล้วก็ขอนี่หน่อยนะครับ โปรโมทหน่อย
บอกพี่ปิ๊กติ๊กหมดแล้ว
อ่าโอเคครับขอฝากกล้องนะครับ
อ่า
อ่า
อย่าลืมนะครับปลากระป๋องอ๋อ โอเค ครับบ๊ายบายครับ